สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็วันนี้นะคะ ชื่นก็ได้ไปทำกิจกรรมตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องคลื่นพลังงานนะคะ ที่ว่า เราจะต้องใช้คลื่นพลังงานนะคะ แล้วก็ใช้ พลังงานน้ำนะคะ แล้วก็ พลังงานของแสงจันทร์นะคะ แล้วมันก็รวมกันนะคะ ก็เคลียร์พลังงานอะไรที่เป็นลบๆอะค่ะของเราออกไปนะคะ แล้วก็รับพลังงานใหม่ๆ ที่เราต้องการแล้วก็เป็นพลังงานที่สมบูรณ์นะคะ เข้ามาในตัวเราอะค่ะ แล้วมันทำให้เราอะค่ะ สดชื่นแล้วก็โล่งโปร่งสบายมากเลยอะค่ะ และมีคนกล่าวไว้ว่าเวลาที่เขาอยากได้ไอเดียดีๆอะค่ะ ส่วนใหญ่อะเขาก็จะอาจจะไปที่ แม่น้ำที่มันมีคลื่นพลังงานน้ำอะค่ะ เพราะว่าคลื่นพลังงานน้ำเนี่ยก็บางทีก็ทำให้เรามีพลังงานหรือมีไอเดียความคิดอะไรที่ใหม่ๆให้กับชีวิตเรานะคะ แล้วก็เอาพลังงานที่ลบๆอะค่ะลอยไปกับสายน้ำปลดปล่อยไปกับสายน้ำนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของเพื่อนๆนะคะ ที่ลองใช้ดูนะคะ มันอาจจะเป็นทางเลือกที่ ถูกจริตกับเราก็ได้นะคะ แล้วก็อยากฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ ว่าถ้าเราอะเคลียร์พลังงานอะไรที่ลบๆในตัวของเราออกบ่อยๆอะค่ะ มันก็จะแล้วเราก็จะรับพลังงานบวกๆได้มากขึ้นทุกๆวันนะคะ แล้วก็จะมีความสุขมากขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็ดูสดชื่นแจ่มใสด้วยนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆมีคลื่นพลังงานที่ดีๆ แล้วก็มีความสุขสดใสทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ